ครับก็ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2557 นักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทุกท่าน ท่านมีโอกาสที่ได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ก็ขอให้ท่านจงตั้งใจ มุ่งมั่นในการศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่จะพัฒนา ท้องถิ่นพัฒนาชุมชนของเราให้มีความรุ่งเรืองเจริญสืบไป ครับก็ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านครับ